สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้ก็ ต้ม กระดูกหมูนะ กับผักกาดดอง ก็พยายามใส่หม้อแรงดันให้มันเปื่อยก่อน เพราะว่า ต้องการให้มันเปื่อยนะต้องการให้มันเปื่อย อันนี้ก็เป็นผัก ที่ ดองเอาไว้นะกินได้แล้ว ก็แช่น้ำเอาไว้เพราะว่า มันเป็นผักดองเค็มนะ มันก็จะเค็มมาก ผักของเราเองปลอดสารนะ แน่นอนว่าปลอดสารแน่นอน เค็มจริงๆเดี๋ยวต้องลวกน้ำออกก่อน เพราะมันเค็มมาก ไอ้ที่ดองเค็มก็คือว่าเราต้องการถนอมให้มันอยู่ได้นานๆเพราะถ้าเปรี้ยวเราอาจจะกินไม่ทันเพราะของมันเยอะ ถ้าของมันเยอะเราก็ ดองให้เค็มโลดไปเลยนะ ต้องเอาน้ำเค็มออกสักน้ำหนึ่งก่อน เค็มมากไปก็ไม่ชอบ กระดูกหมูของสมใจก็มีกระดูกหมูกับไส้กะไส้หมูนะ เท่านี้แหละ ช่วงนี้ร่างกายอ่อนแอกันทั้งบ้านเลยเป็นหวัดกันหมดเลยนะ ก็กินอะไรก็ไม่อร่อยไม่แซ่บว่างั้น บ้านสมใจก็จะทำอะไรแบบง่ายๆยากๆไม่ทำหรอก แล้วต้มผักกาดดองเนี่ยมันดีอย่างว่า มันสามารถจานน้ำได้เหมือนข้าวต้มเลยนะ จะทำให้ซดแล้วมันคล่องคอโล่ง เรียกมันโล่งอะนะ ใช่จวักใช่เลยแทนตะหลิว ยามนี้ทำอะไรก็คงจะไม่ work หรอกเพราะว่า มันไม่อร่อย ต้มจืดๆกิน ก็มันก็ เดือดแล้วนะสมใจก็จะออกมาตั้งพักข้างนอก เพื่อรอให้เขา หายเค็มสักหน่อย จะตั้งไฟนะ เอาหม้อใส่น้ำตั้งไฟนิดนึงก่อน อย่างนี้ดีกว่า เดี๋ยวรอหม้อแรงดันเขาหยุดทำงานก็จะเอากระดูกหมูใส่ในนี้นะ ผักกาดดองถ้าเราไม่ต้องการให้มันเค็มเราก็ต้องลวกน้ำ เพื่อเอาน้ำเค็มออก แล้วก็ชิมดูนิดหน่อย มันเค็มมากไปมันก็ไม่อร่อยนะเพื่อนๆนะ บ้านสมใจเป็นหวัดส่งท้ายปีเก่าเลย ก็เป็นแบบนี้แหละเพื่อนๆก็รักษาสุขภาพด้วยนะ ตอนนี้บ้านเพื่อนๆบางที่ก็เป็นหิมะบางที่ก็เย็น บ้านสมใจรักฝนรักแดด อากาศเปลี่ยนแปลง เร็วมาก ก็เลย หวัดจับเอาซะเลย ถ้าทุกที่นะมันน่าเป็นห่วงหมดแหละเชื้อโรคมันเยอะตอนนี้ แล้วรู้สึกว่าจะเป็น อะไรสายพันธุ์ใหม่ก็เริ่มเข้ามาอีกแล้วนะ ก็ต้องระวังสุขภาพกันด้วย เราไม่ต้องการให้มันเค็มมากแล้วก็ นี่ เอาใส่ไปได้แล้ว เพราะความเค็มมันออกไปเยอะแล้วจ้ะ น้ำก็เอาไปเททิ้งไม่ใช้นะ มีผักกาดดองเองทีนี้ก็ไม่ต้องกลัวแล้วว่าจะไม่มีกิน ถ้าไปซื้อเขาก็กิโล50-60 บาทนะเพื่อนๆ ปีหน้าค่อยปลูกใหม่ปีนี้ทำอะไรไม่ทันแล้ววุ่นวายไปหมดแล้วบ้านสมใจ เผอิญต้องชอบเต้าเจี้ยวใส่เต้าเจี้ยวไปนิดนึง ไม่ต้องใส่เยอะ ต้องการทำน้ำให้หวานนะเพื่อนๆนะ ใส่ผงนัวไปนิดนึง ไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ อย่างละนิดอย่างละหน่อย อันนี้ก็เป็นของที่ขาดไม่ได้คือซอสเลย มันได้นัวนัวมากๆนี่ก็น้ำตาลทราย ให้น้ำมันออกหวานนิดนึง ไม่ต้องเยอะ หม้อแรงดันก็ยังทำงานอยู่นะ เราจะไม่เปิดจนว่า นี่ เขายังไม่หมด ยิ่งเราต้องการให้มันเปื่อยเนี่ยเราก็ ต้องอย่าไปรีบเปิดมันอันนี้ก็ตั้งเอาไว้เฉยๆอย่างนี้นะผักจะได้นุ่ม เนี่ยถ้ายังไงเราค่อยเติมน้ำอีกครั้งหนึ่งก็ได้ แอบใส่พริกไทยไปนิดนึง เพราะหอมๆ อันนี้เป็นพริกไทยดำนะ เพราะว่าเอามาบดเอาไว้ใช้เมื่อไหร่ก็ไม่ต้องมานั่งตำอยู่ ตอนนี้กระเทียมเยอะก็ใส่กระเทียมไปสัก 2-3 กลีบนะ ไม่ต้องเจียว มันจะได้หอมๆ ทุบๆเอาบุบๆเอานะ แข็งๆก็เอาออก ตามอัธยาศัย นี่นะ เปิดออกนะหม้อแรงดัน ถ้าว่ามันยังทำงานอยู่เราก็เปิดไม่ได้นะ มันจะเปิดไม่ออก นี่ ก็ไม่ต้องถามนะว่าเยอะไม่เยอะ ซื้อร้านรู้จักกันเขาก็เลยให้มาเยอะนะ น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าอาชาใส สรุปต้องใส่น้ำเพิ่ม ผักกาดดองผักกาดดอง ต้มกระดูกหมูกับไส้หมู นั่น ไล่หวัดแน่ เติมน้ำไปนิดหนึ่ง กระดูกหมูกระดูกไก่ใส่แล้วน้ำมันจะหวานนะ แล้วยิ่งเราใส่น้ำตาลไปนิดนึง ใส่ผงนัวไปนิดนึง มันก็ยิ่งแซ่บนะ หม้อแรงดันสมใจไม่ต้องใช้แล้ว ก็จะใช้ตอนที่ว่าจะทำของให้เปื่อยเท่านั้นแหละ เพราะนอกนั้นก็จะหมดประโยชน์ทันที อันนี้ไม่ต้องถามนะเพื่อนๆว่าเปื่อยไม่เปื่อย นี่ เดี๋ยวจะตัดให้ดู ก็เริ่มจุดลูกประทัดกันแล้วนะบ้านสมใจ นี่ ขาดสองท่อนเลยนะ ขนาดจับไม่ถนัดนะ นี่เห็นไหม เห็นไหม แบบเนี้ยมันน่ากินนะ อันนี้มันเป็นช้อนแบบนี้นะ แต่ถ้าว่าเราอยู่ในจานข้าวมันก็จะง่ายขึ้น อันนี้หยิบดูที่สมใจหยิบ เราต้องการน้ำเยอะๆเราก็เพิ่มได้ เราต้องการน้ำน้อยๆเราก็ไม่ต้องเพิ่มนะ รอให้เดือด ก็เดือดแล้วนะ นี่ ควันโขเลย เอาไฟได้ ถ้ามีต้นหอมผักชีก็ใส่ได้นะ เผอิญบ้านสมใจ คงจะมีเท่านี้แล้วแหละที่สำแดง ก็พอประมาณเนาะ ชิมอีกครั้งหนึ่ง ที่ใส่พริกไทยนิดนึงก็คือว่า ยามนี้นะ คอมันแห้ง ใส่พริกไทยให้มันได้ไปกัด ให้มันได้ไปมีรสชาติเผ็ดร้อนนิดนึง บางคนไม่ต้องใส่ก็ได้นะ ไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ น่ากินมาก ผักกาดดอง ต้มกระดูกหมู ไส้หมู น่ากินไหมจ๊ะเพื่อนๆ ไลน์นี้สมใจก็ขอจบด้วยการให้เพื่อนๆชมนะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามารับชมให้สมใจจ้ะ สวัสดีจ้ะ